วางตัวให้ฉลาดคนสำเร็จเขาทำกัน จิตวิทยาของการเป็นคนที่ใช่ ในทุกวงการคนเก่งมีเยอะคนฉลาดมีมาก แต่คนที่วางตัวเป็นคือคนที่โดดเด่น และมักจะเดินทางสู่ความสำเร็จได้เร็วกว่า เพราะความสำเร็จในโลกแห่งความจริงไม่ได้วัดความสามารถแต่รวมถึง ทักษะการวางตัว ที่ทำให้คนรอบข้างอยากร่วมงานเชื่อถือและยกให้เป็นผู้นำ บทความนี้จะพาไปรู้จักมุมมอง เชิงจิตวิทยาเบื้องหลังการวางตัวแบบฉลาดที่คนสำเร็จเลือกใช้เพื่อให้เราไม่เพียงแค่เก่งแต่ยังกลมกลืนและก้าวหน้าได้ในทุกสถานการณ์เริ่มจากประเด็นที่หนึ่งรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบคนวางตัวฉลาดไม่ได้พูดทุกอย่างที่คิดแต่คิดทุกอย่างก่อนจะพูดพวกเขารู้ว่าจังหวะของการสื่อสารสำคัญกว่าปริมาณของคำพูด เพราะบางครั้งการเงียบก็ทรงพลังและมีผลมากกว่าคำพูดนับร้อยความหมาย เชิงจิตวิทยาการรู้จังหวะและความเข้าใจบริบท คือสัญญาณของความฉลาดทางสังคม ซึ่งประกอบด้วยการรับรู้ทางอารมณ์การสื่อสารแบบมีเจตนาการควบคุมตนเองทำไมสิ่งนี้ถึงแยกคนธรรมดากับคนที่ใช่ออกจากกัน พูดถูกจังหวะเท่ากับเข้าถึงใจคนคนที่พูดน้อยแต่พูดถูกเวลาจะมีน้ำหนักคำพูดดูมีพลัง และน่าเชื่อถือถูกมองว่าเป็นผู้นำที่ปรึกษาคนสำคัญของวงสนทนาจิตวิทยาเรียกว่า ยิ่งพูดเมื่อจำเป็นยิ่งดูมีอำนาจทางการสื่อสาร ต่อมารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบเท่ากับปล่อยพื้นที่ให้คนอื่นเปล่งประกายไม่ขอโมยซีนไม่พูดแทรก และเปิดโอกาสให้คนอื่น รู้สึกมีคุณค่าในวงสนทนาคนแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ เพราะไม่ถูกรุกล้ำทางจิตใจ การเงียบในบางเวลาเท่ากับพลังมากกว่าคำพูดบางสถานการณ์คำพูดค่าความรู้สึก เช่นเวลาคนกำลังเศร้าโกรธหรือผิดหวังการเงียบแล้ว อยู่ตรงนั้นให้เขารู้ว่าเราอยู่ด้วย คือพลังบำบัดที่ทรงพลังที่สุดจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า compassionate presence รู้จังหวะพูดเท่ากับรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดแล้วเริ่มเชื่อมในวงการธุรกิจการขายการสัมภาษณ์คนที่พูดได้พอดี จะดูฉลาดแต่ไม่อวด และแสดงความมั่นใจ แต่ไม่ข่มคนอื่น เชื่อมโยงมากกว่ากดดันประเด็นที่สอง มองเห็นภาพใหญ่ไม่ติดกับดราม่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่จมอยู่กับอารมณ์ชั่ววูบพวกเขาวางตัวโดยยึดเป้าหมายเป็นหลักไม่โต้ตอบอัตโนมัติแต่ตอบสนองอย่างมีสติเมื่อมีปัญหาพวกเขาเลือกจะถามว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแทนที่จะถามว่าใครผิดการมองเห็นภาพใหญ่หมายถึงการมองข้ามสถานการณ์เฉพาะหน้าเพื่อเข้าใจโครงสร้างหรือเป้าหมายระยะยาวการไม่หลงอยู่ในอารมณ์ หรือเหตุการณ์ชั่วคราว เช่นดราม่าความขัดแย้งหรือคำพูดกระทบใจทำไมคุณสมบัตินี้ถึงทำให้คุณเป็นคนที่ใช่ที่ใครก็อยากร่วมงานหรืออยู่ใกล้ เพราะคุณคือคนที่ไม่พังง่าย คนที่เห็นภาพใหญ่จะไม่สะเทือนทุกครั้งที่มีปัญหาไม่ตอบโต้ทุกคำพูด ไม่ดราม่ากับทุกเรื่องคนรอบข้าง จึงมองว่าคุณมั่นคงมีวิสัยทัศน์ และไว้วางใจได้จิตวิทยาพื้นฐานของผู้นำที่ดีและคู่ชีวิตที่มีคุณภาพต่อมาคุณไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระที่เสียงดัง ดราม่าเท่ากับสิ่งที่ดูเร่งด่วน แต่ไม่สำคัญคนที่ใช่มักเลือกโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ แม้มันจะไม่ได้เร่งด่วนก็ตามเช่น ความสัมพันธ์ที่จริงใจวิสัยทัศน์ ระยะยาวสุขภาพใจสิ่งนี้สอดคล้องกับคนที่ประสบความสำเร็จจะลงทุนกับสิ่งที่ไม่มีใครให้ความสำคัญตอนนี้แต่จะสำคัญในอนาคต ต่อมาคุณไม่ถูกดึงพลังชีวิตไปกับอารมณ์ของคนอื่น คนที่มองภาพใหญ่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของพลังลบในวงการเช่นข่าวลือการพูดลับๆความขัดแย้งส่วนตัวพวกเขารู้ว่าเสียงดังไม่เท่ากับสำคัญ ต่อมาคุณกลายเป็นศูนย์กลางความสงบในสถานการณ์ตึงเครียดในวงการที่มีการแข่งขันหรือความขัดแย้งสูงคนที่ไม่โยนฟืนเข้ากองไฟจะโดดเด่นคุณจึงถูกมองว่าเป็นตัวกลางที่ทุกฝ่ายไว้ใจ ผู้นำโดยธรรมชาติ นักเจรจาที่ใครก็อยากอยู่ด้วย จิตวิทยาความสามารถในการรักษาเอกลักษณ์ท่ามกลางแรงกดดันทางอารมณ์ต่อมาคุณไม่ติดแต่กับบทบาทเหยื่อดราม่าเกือบทั้งหมดในชีวิตเกิดจากคนที่ไม่ยอมเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองคนที่เห็นภาพรวมจะยอมรับความจริงได้เร็วหาทางแก้มากกว่าหาคนผิดเลือกความสงบมากกว่าการชนะต่อมาข้อ สาม ไม่แข่งกับใครนอกจากตัวเองหนึ่งในการวางตัวที่ฉลาดที่สุดคือการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะคนที่สำเร็จรู้ดีว่าการเติบโตอย่างแท้จริงเกิดจากการชนะความไม่มั่นคงในตัวเองไม่ใช่จากการชนะคนอื่นคือการใช้พลังเปรียบเทียบเพื่อพัฒนา ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ คือการวัดความก้าวหน้ากับตัวเราในเวอร์ชั่นเมื่อวานไม่ใช่กับชีวิตของใครทำไมคนที่ไม่แข่งกับใครถึงน่าดึงดูดและเป็นคนที่ใช่อย่างแท้จริง พลังของความนิ่งคนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะไม่วอกแวก ไม่ไขว้เขวไม่ต้องอวด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเบียดใครคนแบบนี้ส่งพลังว่า ฉันมั่นคงไม่ต้องแย่งใคร ดึงดูด ทั้งความไว้วางใจและความเคารพต่อมา โฟกัสกับการเติบโตมากกว่าได้รับการยอมรับแทนที่จะคิดว่าทำยังไงให้เก่งกว่าเขา คนที่ใช่จะคิดว่าวันนี้ฉันเก่งกว่าตัวเองเมื่อวานมา จิตวิทยาเรียกว่า growth mindset เป็นคุณสมบัติหลักของคนที่พัฒนาได้ระยะยาว ไม่หลงทางต่อมาไม่ก่อดราม่าไม่เป็นภัยกับใครคนที่ไม่แข่งกับใครมักจะไม่อิจฉาไม่ขัดแข้งขัดขาไม่ใช้กลยุทธ์ลับหลังเพื่อแซงใครจิตวิทยาสังคมมองว่าคนแบบนี้คือคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย และวางใจได้ต่อมาเขาเก่งขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องรีบเมื่อไม่ต้องรีบเอาชนะใครจะมีเวลาพัฒนาจริงจัง เพราะไม่ได้วัดผลแค่ได้ก่อนแต่ลึกกว่า และยั่งยืนกว่า สิ่งนี้คือเบื้องหลังของความสำเร็จในระยะยาว ทั้งในอาชีพความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตต่อมา เป็นคนที่คนอยากอยู่ใกล้เพราะเขาไม่ทำให้เรารู้สึกด้อยคนที่ไม่แข่งกับใคร ลึกกว่าและยั่งยืนกว่า สิ่งนี้คือเบื้องหลังของความสำเร็จในระยะยาวทั้งในอาชีพความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตต่อมา เป็นคนที่คนอยากอยู่ใกล้เพราะเขาไม่ทำให้เรารู้สึกด้อยคนที่ไม่แข่งกับใคร ไม่พูดจาโอ้อวด ไม่พูดแทรกเพื่อโชว์เหนือ และไม่อวดความสำเร็จแบบลับมีดในใจคนฟังต่อมาสี่อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอคนที่วางตัวดี จะรู้ว่าอาวุธลับพวกเขาให้เกียรติผู้อื่น โดยไม่ลดค่าตัวเองรู้ว่าความสุภาพไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือสัญญาณของจิตใจที่มั่นคง ความอ่อนน้อมคือการรู้คุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องแสดงอำนาจความอ่อนแอคือการยอมสูญเสียตัวตน เพื่อให้คนอื่นพอใจ อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอจึงหมายถึงถ่อมตัวได้โดยไม่ลดคุณค่าตัวเอง ให้เกียรติคนอื่น โดยไม่ยอมให้ใครกดทับนอบน้อมกับทุกสถานะแต่ยังยืนมั่นในจุดยืนของตัวเอง เพราะอ่อนน้อมเข้าถึงง่าย แต่ไม่ถูกครอบงำคนอ่อนน้อมทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าไม่อ่อนแอคนจะให้เกียรติไม่ใช่แค่ เอาเปรียบ สร้างภาพลักษณ์แบบผู้ใหญ่ที่น่านับถือไม่ใช่ คนใจดีที่ใครก็ข้ามได้ คนที่อ่อนน้อมโดยไม่อ่อนแอมักถูกมองว่าฉลาดและปลอดภัย ฉลาด เพราะเลือกเว้นจังหวะไม่แย่งพูดไม่โชว์เหนือปลอดภัย เพราะเขาไม่แข่งขันไม่ลดทอนใครแต่ก็ไม่ยอมลดตัวเพื่อถูกยอมรับงานวิจัยของจิมคอลลินส์พบว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่ากับถ่อมตัวมากที่สุดแต่เด็ดเดี่ยว กับคุณค่าและเป้าหมาย เพราะคนที่อ่อนน้อมอย่างแท้จริงต้องรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งอ่อนน้อมแบบจริง เท่ากับมาจากความมั่นใจ ไม่ใช่การยอมจำนนเขารู้ว่า ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ยังมีคุณค่าเขาจึงไม่ต้องอวด ไม่ต้องปกป้องอัตตาสิ่งนี้คือพลังแบบสงบแต่หนักแน่น ต่อมาสร้างแรงดึงดูดแบบคนที่อยากให้คำปรึกษาทำงานด้วยพึ่งพาได้ เพราะเขาไม่ใช่คนหยิ่งแต่ก็ไม่ใช่คนอ่อนแอคนแบบนี้ยืดหยุ่น กับคนแต่แข็งแกร่งกับหลักการ เป็นคนที่ฟังได้ดีช่วยเหลืออย่างจริงใจตัดสินใจเด็ดขาด เมื่อถึงเวลาต่อมาเพราะเขาไม่กลัวการยอมรับว่าตัวเอง ยังไม่รู้ทุกอย่างจึงเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนเชื่อใจมากกว่าเป็นผู้นำได้แม้ไม่ต้องยืนอยู่หน้าเวทีต่อมาข้อ ห้า รู้จักอ่านห้องและปรับตัวอย่างมีกลิ่นทักษะที่ขาดไม่ได้คือความสามารถในการสังเกต อารมณ์บรรยากาศและความรู้สึกของคนในสถานการณ์ต่างๆ คนสำเร็จวางตัวให้เหมาะสมกับบริบทไม่ฝืนไม่โอเวอร์ไม่ทำให้ใครรู้สึกอึดอัด และนั่นคือเสน่ห์แบบที่พูดน้อยแต่ยืนไกล ในวงสนทนาบางคนพูดมาก ก็ถูกมองว่าวุ่นวายบางคนพูดน้อย ก็ถูกมองว่าเฉยเมย แต่จะมีคนบางประเภทที่ไม่พูดเยอะแต่ทุกคำมีน้ำหนัก ไม่พยายามเด่นแต่ใครก็เกรงใจ ไม่แข็งไม่อ่อนแต่ยืดหยุ่น ยังมีสไตล์ นั่นคือผลลัพธ์ของการอ่านห้องและการวางตัวอย่างฉลาด ซึ่งไม่ใช่เรื่องของความปลอม หรือการฝืนแต่คือทักษะที่คนฉลาดทางอารมณ์ และคนสำเร็จใช้ทุกวันการอ่านห้อง คือการรับรู้พลังงาน สถานการณ์และอารมณ์รวมของผู้คนในห้องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะประชุมห้องสังสรรค์ หรือแม้แต่กลุ่มเพื่อนแล้ว ปรับการพูดการฟังและการแสดงออกให้พอดีและเหมาะสม จิตวิทยาว่าด้วยการวางตัวให้ฉลาดเริ่มด้วยการสังเกต ไม่ใช่พูดก่อน คนที่มี อี คิว สูงจะเข้าใจอารมณ์คนอื่น ก่อนแสดงออกเสมอเทคนิคนี้เรียกว่าการสแกนสภาพแวดล้อมเพื่อปรับพฤติกรรม ต่อมารู้ว่าใครคือพลังหลักในห้องนั้นหนอทุกห้องมักมีคนที่เป็นตัวนำอาจไม่ใช่ตำแหน่งสูงสุดแต่คือคนที่คนอื่นฟังงออย่าไปแย่งพื้นที่เขาทันทีแต่ส่งพลังร่วม และค่อยสร้างจุดเด่นของตัวเองนี่คือจิตวิทยาของการสร้างอิทธิพลทางอ้อม ซึ่งมักยั่งยืนกว่าอิทธิพลจากเสียงดัง ต่อมาใช้น้ำเสียง และจังหวะพูด แทนการโชว์เหนือไม่พูดเร็วไม่แทรก ไม่ใช้อารมณ์แต่ใช้คำให้แม่นบวกกับเว้นจังหวะก่อนพูดเรื่องสำคัญจิตวิทยาบอกว่าคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดน้อยลง มักเป็นออกคนที่มีอำนาจที่สุดในห้องต่อมาเลือกบทบาทที่เหมาะไม่ใช่โดดเด่นที่สุด บางวงต้องเป็นผู้นำบางวงต้องเป็นผู้ฟังบางวงเราอาจเหมาะกับบทผู้เสริมจังหวะมากกว่าผู้ตั้งประเด็น คนฉลาดจะไม่ฝืนบทแต่ทำให้บทนั้นโดดเด่นด้วยท่าที นี่คือความต่างของคนธรรมดากับคนที่ใช่ ต่อมากล้าปรับตัวโดยไม่หลุดตัวตนคนที่ยืดหยุ่น โดยยังคงคุณค่าของตัวเองไว้ได้ คือคนที่น่านับถือมากกว่าคนที่แข็งกร้าว จนเข้ากับใครไม่ได้ปรับจังหวะปรับภาษากายปรับน้ำเสียงแต่ ไม่เปลี่ยนสารและ ไม่ฝืนหลักของตัวเอง สรุปให้ฟังว่าการวางตัวอย่างฉลาดไม่ใช่การเสียแรง แต่คือศิลปะของการใช้จิตวิทยาเชิงบวก ยังมีสติในชีวิตประจำวันคนสำเร็จไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบเสมอแต่คือคนที่รู้ว่า จะอยู่ตรงไหนทำตัวอย่างไร และควรนิ่ง หรือควรเดินเมื่อถึงเวลา